สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบปะกับ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มาพบช่วงวันว่างๆนะครับ วัน อาทิตย์ที่ 17 นะครับ มกราคม 2564 นะครับ วันอาทิตย์วันนี้ก็เป็นวันที่ หลายคนนะครับที่ลุ้นโชคนะครับนอกวันนี้ นะครับ วันนี้พอดี มีโอกาสว่างๆก็มา ทำคลิปวิดีโอนะครับ มาทำคลิป พบปะมาทำเรื่องของการ แนะนำข้อมูลข่าวสาร นะครับ ที่ ตัวผมเองพอมีนะครับอันนี้ก็คือมา พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับเนาะ ไม่ถือว่า มาสอนนะครับ เพราะว่าผมก็ยังมี ความรู้ความสามารถยังน้อยนิดอยู่นะครับ ก็เลยเอา หยิบจับเอา สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ มา พูดคุยแลกเปลี่ยน มาแนะนำนะครับ ให้ ทุกท่านนะครับที่รับชมวันนี้นะครับ ได้เอาไป ศึกษาเรียนรู้ต่อนะครับ หรือเอาไป ปรับปรุงต่อยอดต่อได้นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่อง โครงสร้างของดิน ที่สมบูรณ์นะครับเนาะ ถ้าเราเข้าใจหลักง่ายๆตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ได้ นะครับการทำการเกษตรนะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ นะเราเรียนรู้ตลอดนะครับ มี เขาเรียกว่าความรู้ที่เราศึกษาทดลอง ได้ปฏิบัติเนี่ยก็จะเกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ความเสี่ยงก็เยอะนะครับ ในการทำการเกษตรความเสี่ยงก็เยอะ นะครับวันนี้ก็ หยิบเอาเรื่องของโครงสร้างของดินที่สมบูรณ์นะครับ ก็ มีทฤษฎีหรือว่า ตำรา นะครับ ให้เราได้ไปศึกษาให้เราได้หยิบใช้นะครับ แต่บางทีผมในส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะไม่ยึดติดกับตำรา นะครับ แต่ก็ไม่ทิ้งตำรานะครับเราต้องมีทฤษฎีแล้วก็มีหลักการเอาไว้บ้างนะครับ เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงนะครับ พัฒนา นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของโครงสร้างของดินที่สมบูรณ์นะครับ เราทำ ตอนนี้ผมปลูกก็คือปลูกผักนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ การปลูกผักก็คือเป็นพืช เป็นพืชล้มลุกนะครับ เป็นพืช เขาเรียกว่า เป็นพืชที่ยังอายุการเก็บเกี่ยวไม่นานนะครับ เป็นพืชระยะสั้นนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำ ปลูกพืชสวนไม้ผล นะครับหรือพืชไร่อันนี้เราก็ต้องดูอีกอย่างหนึ่งว่า คุณสมบัติโครงสร้างดินนะครับ สำหรับพืชเหล่านั้น เป็นยังไงนะครับ สำหรับของเราวันนี้เราก็จะหยิบเรื่องของโครงสร้าง ของดินที่สมบูรณ์นะครับเนาะ ต้องมีองค์ประกอบตามนี้นะครับที่เรา หยิบข้อมูลตัวนี้มาให้ท่านได้ทราบนะครับ แต่ในส่วนสภาพความเป็นจริงนะครับ แต่ในส่วนสภาพความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะ ประมาณการเอาก็ได้นะครับ ประมาณการว่า ความ ค่าของตัวแต่ละตัวเนี่ยเราประมาณการดูนะครับว่ามันต้องอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ ดูจากการสังเกตดูจากการ ทดลอง สังเกตจากต้นพืชที่เราปลูกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเนาะ ก็จะมี ลักษณะแตกต่างกันไปนะครับ มาครับคราวนี้ก็จะมาสู่ โครงสร้างของดิน ที่สมบูรณ์นะครับก็ หลักๆก็มีอยู่ประมาณ4ส่วนนะครับ หลักๆก็จะมีด้วยกัน4ส่วนนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นหลักทฤษฎีในการ เอามาปรับใช้ได้นะครับเนาะ สมมติว่าเรามี ดินมา1ส่วนนะครับ ในดินก็จะมี อันนี้คือ 100% นะครับ 100% เราก็จะแบ่งส่วนออกไปนะครับนี่ครึ่งหนึ่ง นี่ครึ่งหนึ่งนะครับ 50% มองเห็นไหมครับ แล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่ง นะครับ 25% แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกแค่เพียง 5% นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ โครงสร้างดินนะครับ เดี๋ยว เราจะ เขียนไว้ก่อนเนาะ โครงสร้างดินที่สมบูรณ์นะครับ จะประกอบด้วย อันที่หนึ่งก็คือวันนี้ลมแรงนิดนึงนะครับเนาะ อันที่หนึ่งก็จะเป็นอนินทรีย์นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับในดินที่เราเอามา ใช้ปลูกพืชปลูกอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คืออนินทรีย์ นะครับ ส่วนที่สองก็คือ อินทรีย์วัตถุนะครับ นี่อินทรีย์ วัตถุหรือแร่ธาตุ ครับเล็กไปหน่อยนะ แร่ธาตุ นะครับ แล้วอีก2ส่วนที่เหลือนะครับ4ส่วนใหญ่ๆนะครับเนาะ ส่วน2ส่วนที่เหลือก็จะมี อากาศ แล้วก็น้ำ นะครับอันนี้ก็คือ โครงสร้างของดินที่จะสมบูรณ์นะครับ ต้องมีปริมาณอย่างน้อยประมาณเท่านี้นะครับ ในส่วนอนินทรีย์นะครับก็อยู่ที่ 45% ของ 100 นะครับ แร่ธาตุหรืออินทรีย์วัตถุ ก็อยู่ที่ 5% นะครับ เล็กนิดนึงนะครับ 5% น้ำ 25% อากาศ 25% นะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีโครงสร้างที่สมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพรวมนะครับ ถ้าเราจะแยกย่อยออกไปนะครับ อย่างคำว่าอนินทรีย์นะครับ อนินทรีย์มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิป พูดคุย ในส่วนถัดไปอากาศนะครับ อากาศนี้เราจะมาคำนวณวิเคราะห์อะไรบ้างนะครับ ก็ เกี่ยวกับอุณหภูมิเกี่ยวกับอากาศนี้ก็ควบคู่ไปนะครับ อากาศก็จะมีอากาศหนาวอากาศร้อนอากาศเย็นอากาศชื้นนะครับ ในส่วนของพืช ในการปลูกพืชของเราเราต้องดู ภูมิประเทศที่เราปลูกนะครับ ว่า เราอยู่เนี่ยเป็นโซน หนาวโซนร้อนโซนชื้นนะครับ เรา เมื่อเราทราบภูมิประเทศของเราที่เราปลูกแล้ว เราก็จะเอามาวิเคราะห์ว่าดินที่เราจะมาใช้ปลูก ให้กับพืชที่เราจะปลูกนะครับนะ จะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำนะ น้ำก็จะมีในส่วนของ ค่า pH นะความเป็นกรดเป็นด่าง น้ำที่สะอาดน้ำที่ ไม่มี สารเคมีไม่มีเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับ ก็มีส่วนสำคัญนะครับนะ 25% นะครับแล้วก็แร่ธาตุ อินทรีย์วัตถุนี่ 5% นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราจะมาแยก คลิปนะครับแยกทำวิดีโอในการพูดคุยแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนไปนะครับ ว่าแต่ละตัวนะครับมันมีรายละเอียดยิบย่อยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เราก็มาพูดถึงโครงสร้าง ของดิน ที่สมบูรณ์นะครับก็จะมี สูตรหรือว่าตำราอยู่ประมาณนี้นะครับ อนินทรีย์นะครับอนินทรีย์ก็คือจะเป็นจำพวก อิฐหินดินนะครับเศษซากพืชซากสัตว์ นะครับซึ่งยังไม่ ถูกการย่อยสลายนะครับ อย่างปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ย ขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของอนินทรีย์นะครับนะอนินทรีย์เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ย่อยถ้าถูกย่อยจาก จุลินทรีย์ แล้วมันจะมาสู่ของส่วนของ อินทรีย์วัตถุนะครับเป็นธาตุอาหารเป็นแร่ธาตุนะครับ อันนี้ต้องเป็นอนินทรีย์ก่อนนะครับเป็นชิ้นก่อน พอเป็นชิ้นเสร็จแล้วก็จะมาเป็นสารนะครับเป็น สารที่พืช ที่จะ ดูดซับนะครับหรือว่านำไปเลี้ยงต้นพืชได้นะครับ อนินทรีย์ 45% นะครับโครงสร้างของดินก็อยู่ที่ 45% ทำไมถึงต้องมีเยอะนะครับในส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของการ ใช้สำหรับ พยุงรากนะครับพยุงรากของต้นพืช เรื่องของการดูดซับน้ำเรื่องของการดูดซับแร่ธาตุนะครับอนินทรีย์จึงต้องมีเยอะ นะครับในส่วนของอนินทรีย์ประกอบด้วย อย่างที่บอกดินนะครับดินที่เกิดจากการ ย่อยสลายหรือการผุพังของอินทรีย์วัตถุซากพืชซากสัตว์กลายมาเป็นดินนะครับเป็นดินที่ละเอียด นี่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นหิน เป็นกรวดอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยังมีการเขาเรียกว่ายังไม่ บางส่วนก็อาจจะยังไม่ย่อยสลายยังไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ เป็น ส่วนที่เราเติมเข้าไปนะครับให้กับอนินทรีย์นะครับ ที่มีหน้าที่ในเรื่องของการ ปรับโครงสร้างของดินนะครับอาทิเช่น เราอาจจะใส่ขุยมะพร้าวนะครับเพื่อการดูดซับความชื้น นะครับ หรือการใส่ แกบเผาดำนะครับแกบเผาดำหรือแกบดิบนะต่างๆอันนี้ก็จะไปเปิด โครงสร้างของดินให้มีโพรงอากาศเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยครับอย่างที่เขาบอกว่าการปลูกพืชนะครับ ต้นพืชเราต้องการอากาศอยู่ที่ 25% นะครับ 25% เนี่ยดินเราต้องโล่งต้องโปร่งนะครับ แล้วก็มีน้ำ 25% นี่เท่ากันเลยนะครับสัดส่วนเท่ากันเลย สัดส่วนของดินกับ สัดส่วนของน้ำกับอากาศเท่ากันนะครับ หลักการวิธีการปลูกของเราเนี่ยเป็นพืชระยะสั้นนะครับจึงจำเป็นจะต้องให้ดินที่มี ความโปร่งความโล่งมากที่สุดนะครับ สังเกตที่เราปลูกผักที่ผ่านมานะครับ ก็จะมี ส่วนของการยกพื้นขึ้นนะครับให้มีอากาศถ่ายเทนะครับด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีอากาศถ่ายเทได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของพืชที่เขาได้เจริญเติบโต นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำเวลาเราให้ไปแล้วนะครับ เมื่อเวลาเราให้ไปแล้วเนี่ย น้ำมันจะไหลลงจากด้านบนลงสู่ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ข้อเสียของดินประเภทนี้นะครับ ก็คือ อาจจะเปลืองน้ำนิดนึงนะครับในการใช้รดต้นไม้ แต่ข้อดีของการปลูกพืชประเภทนี้ก็คือประเภทพืชระยะสั้นเนี่ย เขาจะได้รับน้ำที่ทั่วถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดดินเราไม่โล่งไม่โปร่งนะครับ ดินเราแน่น เมื่อเราลดน้ำลงไปแล้ว น้ำจะขังอยู่ด้านบน นะครับ น้ำจะขังอยู่ด้านบนเสร็จแล้ว พอขังเสร็จนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเขาเรียกว่าดินก็จะแน่นนะครับ ดินก็จะแน่น เมื่อแน่นแล้วน้ำก็ไม่สามารถที่จะไหลซึมลงไปสู่ด้านล่างได้เร็ว นะครับ หรืออาจจะซึมเข้าไปช้านะครับ กว่าจะซึมไปถึงรากพืชที่ต้องการ อาจจะมีการระเหยน้ำ ทิ้งไปนะครับ ในอากาศก็มีนะครับ เมื่อเจอความร้อนอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลดปุ๊บนะครับ น้ำมันไหลจากด้านบนสู่ด้านล่างเลย อันนี้มันก็จะ เขาเรียกว่าดึงธาตุอาหารจากที่เราใส่ปุ๋ยด้านบนของกระถางนะ แล้วก็ลงมาสู่รากพืชด้านล่างได้เร็วนะครับ ในส่วนของ ด้านบนด้านล่างนะครับ ของดินเนี่ยควรที่จะมีน้ำมีอากาศนะครับ ที่แทรกซึมได้ดีนะครับ นี่ก็คือโครงสร้างของดินโครงสร้างของดินที่สมบูรณ์ให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเอา ตัวอย่างของ ดินนะครับ สมมุตินะครับ อันนี้เป็นกรณีสมมุตินะครับ ว่าเมื่อเราลดน้ำแล้วนะครับ นะดินมันก็จะเขาเรียกว่าถ้าดินไม่โปร่งไม่โล่งนะครับ มันก็จะท่วมขัง ด้านบนทำให้ด้านบนแน่นนะครับ แล้วน้ำมันจะไม่ซึมลงไปด้านล่างเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะครับถาดเพาะ ต้นกล้า ถาดเก่านะครับนี้เพาะไปแล้วนะครับ เพาะไปแล้วแล้วก็เสียบลงถาดเพาะไปแล้วนะครับ มีหลงเรืออยู่นิดนึงนี่มันเป็นดินเก่านะครับ เนี่ยสมมุติว่าเรา เป็นดินแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราจะ รดน้ำให้พืชนะครับ ปึ๊บนี่เรามีน้ำมาแล้วก็รดไปให้พืชนะครับ ถ้าดินโล่งนะครับ มันก็จะซึมลงไปสู่ด้านล่างได้เลย นะครับ อันนี้ดินเราถือว่าโล่งอยู่นะครับเนาะแต่เราจะให้ดูว่า ในส่วนของน้ำ ทีเลยดีกว่า เนี่ย มีผู้ช่วยมาด้วยจริงเงี้ยวน้องอิงสวัสดีค่ะหน่อย จ้ากับจ้าเอ้ยเปิดกระป๋องเลย มาดีมาดูพ่อเนาะ มาดูพ่อ ทำดินเนาะ นี่เราสมมติว่าเราลดน้ำ
ตามดินเหรอ
สมมติว่าลดน้ำลงไปนะครับ
ไม่รดน้ำ
นี่นะครับ ถ้าดินมันโล่งดีนะครับมันก็จะไม่ขังด้านบนน้ำเวลาเราลดน้ำต้นไม้ลดพืชเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ขังด้านบนแล้วมันก็จะซึมลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้เราลดไปมันจะซึมมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ แต่ดินตัวนี้มันดินเป็นดินเพาะนะครับมันก็ ซึมน้ำได้ดีอยู่นะครับ เราลดปุ๊บมันก็จะลงไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรา มีดินที่มันไม่โป่งอย่างที่เราเอามาให้ดูแบบนี้นะครับ มันก็จะน้ำมันก็จะขังอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ กว่าจะลงไปถึงรากพืชด้านล่างก็ใช้เวลานานหรืออาจจะไม่ลงเลยเพราะว่า เมื่อโดนแสงแดดแล้วนะครับมันก็จะระเหยน้ำก็อาจจะระเหย ไปในอากาศทิ้งไปนะครับ เนี่ยนะครับข้อดีของการปลูกพืชแบบประเภทระยะสั้นนะครับ การปลูกพืชแบบระยะสั้น นะก็จะทำให้ดิน มี ความโปร่งมากที่สุดนะครับมีอากาศมีน้ำถ่ายเท แล้วก็มี แร่ธาตุมีอาหารที่จะใช้สำหรับเลี้ยง พืชในระยะสั้นเนาะเราปลูกแค่ไม่ถึง2 เดือนนะครับอาจจะประมาณ2 เดือนอาจจะประมาณเดือนครึ่งหรือเดือน อาจจะประมาณ2 เดือนนะครับเต็มที่นะครับปลูกพืชบางตัวนะครับ ปลูกผักบางตัวนะครับ2 เดือนน่า ไม่ถึง3 เดือนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือกันนะครับ ก็มาพูดให้ฟังนะครับวันนี้ นะในส่วนของหลักการคร่าวๆนะครับในโครงสร้างของดิน ในโครงสร้างของการปลูกพืชนะครับ ที่เราเอามาวิเคราะห์แล้วก็มาทดลองปลูกในแปลงของเรา นะครับในตอน หลายๆรุ่นแล้วเนาะผักก็ปลูกมา 3-4 รุ่นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี การเพาะกล้าผักนะครับซึ่ง เป็นกล้าผักที่เป็นผักสลัดส่วนมากนะครับ ที่ มี ผู้ที่สั่ง เพาะเข้ามานะครับ ในส่วนนี้ก็ ใช้ดินเพาะนะครับ อย่างที่เรายกตัวอย่างให้ดูนะครับตัวนี้ อย่างตัวนี้นะครับดินเพาะนะฮะ ในส่วนของดินเพาะกับดินปลูกนี่ครับ มันจะต่างกันนะครับ ในส่วนของดินเพาะกับดินปลูกนะครับมันจะต่างกัน ถ้าดินเพาะเนี่ยนะครับเขาต้องการ การอุ้มน้ำได้ดีนะครับดินต้องอุ้มน้ำได้ดีแล้วต้องไม่ เมื่อรดน้ำแล้วมันจะต้องไม่เกาะตัวกันแน่นนะครับ เพราะว่าเราเพาะต้นกล้าเนี่ยยังอายุ น้อยๆอยู่นะครับยัง มีรากที่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เขา ต้องการที่จะชอนชัย นะครับในส่วนของดินที่เราเพาะไปเนี่ยต้อง ให้ อุ้มต้องให้ร่วนซุยที่สุดแล้วก็อุ้มน้ำได้มากที่สุดนะครับ วัสดุที่จำเป็นในการทำดินเพาะนะครับหลักๆเลยก็คือจะมี ที่เราใช้นะครับเนาะก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำ แล้วก็เอามาร่อนก่อนนะครับ ให้ได้ละเอียดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นเค้กอ้อยนะครับเค้กอ้อยที่เขา ได้มาจากโรงงานน้ำตาลนะครับที่เขาหีบอ้อยเสร็จแล้วนะครับก็จะมี เป็นส่วนตะกอนของการหีบอ้อยนะครับเป็นเค้กอ้อย ในส่วนนั้นก็ เป็นวัสดุที่ราคาไม่แพงนะครับเราเอามาแทน เขาเรียกว่าพิทมอสในท้องตลาด พิทมอสนี่ก็ดีนะครับนะเป็นวัสดุเพาะอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่า ก็มันมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับเราก็จะพยายามหา ส่วนไหนที่มาทดแทนได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเรา หาวัสดุใช้ไม่ทันหา วัสดุผสม ดินเพาะไม่ทันก็อาจจะต้องซื้อพิทมอสนะครับ นะอันนี้ก็ คร่าวๆนะครับแต่ส่วนดินปลูกนะครับดินปลูก เราก็มี การ ทำไปแล้วรอบนึงนะครับผสมดินปลูกแล้วก็ตอนนี้ ดินปลูกนั้นหมดแล้วนะครับใช้ปลูกต้นผักใส่กระถางหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวถ้าเรามีการผสมดินปลูกนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปวิดีโอมาแนะนำด้วยว่า เราใช้ตัวไหนบ้างนะครับ จริงๆมันไม่มีกฎตายตัวนะครับว่าเราต้องใช้แบบนั้นแบบนี้นะครับเพียงแต่เรายึด โครงสร้างอย่างที่แนะนำเนี่ยนะครับนะ หลักโครงสร้างตัวเนี้ยให้เรายึดถือไว้ว่า มันควรจะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวัสดุนะเรา หาวัสดุที่เหมาะสมในพื้นที่เราดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหาวัสดุที่ไม่อยู่ในพื้นที่เรามันก็จะมีต้นทุนการขนส่งมีอะไรเยอะแยะอีกนะครับทำให้ แทนที่เราจะปลูกผักได้ปริมาณที่ ได้คุ้มต้นทุนนะครับ กลับต้องเสียต้นทุนไปอีกเยอะนะครับ นะอันนี้ก็ให้ทำความเข้าใจเบื้องต้นนะครับนะ ในเรื่องของดินเพาะดินปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชที่เราปลูกระยะสั้นนะครับแต่ถ้าเป็นประเภทดินพืชสวนพืชไร่นะไม้ผลอะไรต่างๆนะก็จะเป็นการวิเคราะห์หรือว่าคำนวณไปอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่ง นะครับในส่วนนั้นก็จะมีเรื่องของโครงสร้างดินที่ต้องยึดเกาะ รากพืชที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เขาจะทำดินโปร่งไม่ได้ดินโล่งไม่ได้นะครับถ้าดินโปร่งดินโล่งนี่ต้นล้มแน่นอนนะครับ ไม้แบบนั้นต้องมีการเขาเรียกว่า เลี้ยงพืชผิวดิน นะครับเลี้ยงพืชผิวดินหมายความว่า ในหน้าดินผิวดินบริเวณทรงพุ่มเนี่ยการให้ปุ๋ยให้น้ำให้รากอากาศให้อากาศตรงนั้นเราจะให้ แค่บริเวณทรงพุ่มนะครับอันนี้ก็เรียกว่าให้ปุ๋ยให้พืช ผิวดินนะครับดังนั้นก็ ถ้าเกิดเรา ใช้หลักการแบบนี้มันจะล้มนะครับดินมันจะโป่งมันจะล้มมันไม่เหมาะที่จะ สำหรับพืชใหญ่นะครับพืชต้น ไม้ยืนต้นนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าครั้งหน้านะครับเนาะก็ในส่วนของการ มาพูดคุยในเรื่องของการ แยกย่อยนะครับรายละเอียดย่อยไปอีกอย่างอนินทรีย์มีอะไรบ้างที่เราจะเอามาทำดินโครงสร้าง ของดินที่สมบูรณ์มีอะไรบ้างอย่างนี้นะครับในเรื่องของอากาศเราจะมาพูดถึงเรื่องอากาศที่พืชเนี่ยมีความต้องการความเหมาะสม อะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องการแบบไหนบ้างนะครับนะในพืชแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราต้องวิเคราะห์เราต้องรู้จัก อุปนิสัยของพืชแต่ละตัวเราต้องรู้จัก ศัตรูพืชนะโรคของพืชเนี่ยคือโรคประจำตัวของเขาศัตรูพืชประจำตัวของเขาเนี่ยเราต้องรู้จัก เขารู้จักเรานะครับ ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งอันนี้เราต้องรู้ก่อนนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า อย่าง คะน้าเนี่ยนะครับสมมุติยกตัวอย่างคะน้านี้เขาต้องการดินแบบไหนดินโปร่งโล่งนะครับ น้ำซึมได้รวดเร็วนะแบบนี้นะครับ แล้วก็โรคศัตรูพืชเขามีอะไรบ้างเขาก็ส่วนหลักๆก็จะมีหนอนชอนใบนะครับนะ หลักๆเลยนะครับนะพอเราปลูกเสร็จปุ๊บจะมี หนอนเนี่ยนะครับเนาะหนอน ผีเสื้อกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็จะมากวนนะครับวิธีการป้องกันเราจะต้องป้องกันยังไงนะครับอันนี้ก็ เราก็ต้องมาศึกษาเข้าไปอีกแล้วก็ระยะเวลาของ ศัตรูพืชจะมาช่วงไหนนี่อันนี้สำคัญนะครับ นะถ้าเกิดเราป้องกันไม่ทันมันก็จะลุกลามไปถึงต้นอื่นถึงแปลงอื่นนะครับ อันนี้สำคัญเนาะในส่วนของเรื่องของน้ำก็มีเรื่องของอินทรีย์ธาตุวัตถุนี่เราจะแยกไปทีละส่วนทีละส่วนเลยเดี๋ยวมาคุยกันทีละคลิปทีละคลิปนะครับ ครับอันนี้วันนี้ก็มาแนะนำนะครับในส่วนของรู้เบื้องต้นนะครับเนาะอันไหนที่ ท่านไหนที่ทราบแล้วนะครับมาพอจะมีข้อมูลด้านนี้แล้วก็ มาทบทวนนะครับนะ ก็ขออภัยนะครับเนาะในส่วนของผมก็ ใช้คำว่าแนะนำนะครับเพราะว่า ผมก็มีส่วนของการทดลองนะครับนะ เราก็ทดลองด้วยทำด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องนะครับหรือผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะ ผิดตรงไหนหรือว่า มันบิดเบือนตรงไหนก็คอมเมนต์หรือว่า พิมพ์ข้อความแนะนำมาได้นะครับแนะนำมาได้นะครับเราจะได้เรียนรู้ด้วยกันศึกษาไปด้วยกันนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวผมพาดูแปลงผักที่ผมทำไว้บ้างมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ มาดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เพาะกล้าผักอยู่นะครับเนาะ นี่ก็จะมี Green Coral Red Coral Red Rabbit Red Cos นะฮะ แล้วก็มีผักโหระพาอันนี้ก็คือ มีลูกค้าสั่งมานะครับ ส่วนอื่นๆก็ มีผักอันนี้ผักกาดขาวนี่ปลูกไว้ทานแต่ว่าบางส่วนก็ เก็บขายไปแล้วอันนี้ลงรอบสองนะครับ ผักกาด ขาวใหญ่นะครับ ผักกาดขาวใหญ่อันนี้ก็ลงรอบสอง นี่ ก็เพาะ นะครับไม่รู้จะรอดยังไงนะครับรุ่นนี้ นะครับ มีคะน้าอันนี้ก็ทดลอง ยังดูนะครับว่าเขาจะโตไปขนาดไหนนะครับ นี่กินคอสนะครับ โตเร็วสวยนะครับ น่าปลูกนะครับคนไหนที่ อยากจะปลูกไว้จำหน่ายก็ได้นะครับนะในส่วนของผักอินทรีย์นะครับ เราก็ต้อง เอาใจใส่นิดนึงนะครับเฝ้าดูแลนิดนึงนะครับ แต่แน่นอนครับปลูกแล้วเราทานเองเรามี ความปลอดภัยแน่นอนนะครับในส่วนนี้ นะครับ อันนี้ก็คือพ่อกล้านะครับ ได้10 กว่าวันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับวันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปเลยนะครับเนาะ ขอลาทุกท่านไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปน่าจะยาวเกินนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชม ในเพจขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมใน ช่อง YouTube ของเราที่ทำเพื่อ แนะนำข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ อันไหนผิดพลาดประการใดก็ติชมเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมขอลาคลิปนี้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ